ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยในความทุกข์ยากของประสบนิกรที่ต้องประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอันเนื่องมาจากภาวะแห้งแล้ง โครงการพระราชดำริฝนหลวงจึงเกิดขึ้น เม็ดฝนที่เคยทิ้งช่วงยาวนานก็ตกตามฤดูกาลพลิกผืนดินผืนน้ำให้ชุ่มชื่นอุดมสมบูรณ์ด้วยพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม
การปฏิบัติงานทุกครั้งนี่เราก็ถวายรายงานต่อพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกวันนะครับแม้แต่จะทรงประชวรเนี่ยก็ยังทุ่มเทพระวรกายนะครับในการติดตามการปฏิบัติงานฝนหลวงโดยตลอดนะครับก็เป็นสิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจในองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของของพวกเราครับ